สวัสดีครับวันนี้เป็นวันแรกที่ให้เปิดสั่งจอง iPhone 14 ล่วงหน้าทุกรุ่นทุกความจุนะครับ ผ่านช่องทาง Official Store ทั้ง Operator ทั้ง 3 ค่าย แล้วก็ Authorized Dealer ทุกช่องทางนะครับ แน่นอนว่าจองวันนี้รับเครื่องเลยวันที่ 16 กันยายนสำหรับคนที่จองทันนะครับ ก็มาดูบรรยากาศดีกว่าว่า ในช่องทางต่างๆ ตอนนี้เนี่ยมีอะไรให้ซื้อกันบ้างนะครับ หลังจากฝุ่นตลบไปในช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็มาเริ่มจาก Official Store ของ Apple เองนะครับเนี่ย ก็จะมี iPhone 14 เนาะ iPhone 14 Plus ซึ่ง iPhone 14 Plus เนี่ยก็เปิดให้สั่งจองแล้วแหละ แต่รับเครื่องในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ส่วน iPhone 14 เนี่ยสามารถรับเครื่องได้เลยนะครับ ก็มีให้เลือกถึง 5 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีฟ้า สีม่วง สี Midnight สี Starlight แล้วก็สี Product Red ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็มี 3 ความจุเช่นเคย 128 256 2512 นะครับ ก็จะเห็นว่าเรื่องของสต็อกของ iPhone 14 เนี่ยเรียกว่าเหลือเฟือเลยนะครับ ในส่วนของ Official Store นะครับ ก็มีทั้ง 128 256 2512 นะครับ สามารถไปรับที่ Apple Store อย่าง Central World แล้วก็ Icon Siam ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถส่งมอบ วันที่ 16 ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมาไม่ได้ เขาก็ไปส่งที่บ้านได้นะครับ ก็ตามนี้ ส่วน iPhone 14 Plus นะครับ ก็อย่างที่บอกคือสามารถส่งมอบได้วันที่ 7 ตุลาคมนะครับ แล้วก็สามารถไปรับเองที่ Apple Store ได้เหมือนกันนะครับ แต่เขาจะมีสต็อกวันที่ 7 นะ อันนี้อย่าลืม ก็มีให้เลือก 5 สีเหมือนกันนะครับ ก็คือสีม่วง สี Midnight สี Starlight นะครับ สี Product Red อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมือนกับ iPhone 14 ทุกอย่างนะครับ อย่าง 256 เองเนี่ยก็ มีสต็อกนะครับ เช่นเดียวกับ 128 เหมือนกัน ก็ไม่ได้มีการเลื่อนการส่งมอบอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของสต็อกหรือการสั่งซื้ออาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับทั้ง iPhone 14 แล้วก็ iPhone 14 Plus นะครับ มาต่อกันกับ iPhone 14 Pro แล้วก็ iPhone 14 Pro Max นะครับ จะเห็นว่า ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยขายดีจริงๆนะครับในทุกช่องทางเลยจะเป็น Official Store Operator แล้วก็ Authorized Dealer นะครับ เรียกว่าของเนี่ยขาดกันรัวๆเลยนะครับ อย่างรุ่น 14 Pro เองก็มีให้เลือก4สีเนาะก็คือสีม่วงเข้ม สีทอง สีเงิน แล้วก็สีดำ Space Black นะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของความจุต่างๆเนี่ยก็รอ 4-5 สัปดาห์เหมือนกันแล้วนะครับสำหรับการจัดส่งปกติเนาะแต่ถ้าคุณรีบนะครับ ย้ำว่ารีบนะครับ สามารถเช็คได้ครับว่าหน้าสาขาเหลือเท่าไหร่เนาะอย่างผมเช็คiPhone 14 Pro นะครับ ก็จะพบว่าสีทองยังคงเหลืออยู่นะครับ ทั้ง 256 512 แล้วก็ 128 กิก ถ้าวันที่ 16 คุณอยากได้ของเลย คุณก็ต้องซื้อสีทองนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับเนาะ ส่วน 14 Pro Max ไม่มีของแล้วนะครับ มีเฉพาะ 14 Pro เท่านั้นเนาะ ก็ ลองไปเช็คหน้าสาขาหรือ walk in กันอีกทีนะครับสำหรับใครที่จะรอลุ้นเนาะอย่างพวกร้านหน้าร้านเนี่ยเขาอาจจะมีของสต็อกอยู่หน้าร้าน แต่มันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่เขาจะให้คุณเปิดเบอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาได้ค่าคอมอันนี้ต้องทราบกันดีนะเขาจะไม่ขายเครื่องเปล่าให้ประมาณนั้นนะครับ โอเค มาต่อกันกับ Shopee นะครับ ซึ่ง Shopee เนี่ย นอกจากเขาโปรโมตตัว 99 แล้วนะครับ ตัว iPhone เนี่ยเขาก็อัดโปรมาค่อนข้างแรงนะครับ ผ่าน ของ Shopee เองแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ผ่าน 5 เจ้าเนาะ อย่างที่รู้คือ Shopee เนี่ยเขาก็ขายเองด้วยเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจาก Authorized Dealer เนาะ ซึ่งโค้ดส่วนลดต่างๆ จริงๆผมกดทันนะครับ แต่ มันหมดเร็วมากๆนะครับสำหรับโค้ดแล้วก็เรื่องของตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็เหลือส่วนลดอยู่1,000 บาทนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ของแบงค์นะครับที่มีปล่อยโค้ด 2,000 มาก็ยังเหลือให้ใช้อยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มี S Pay Later ก็คือเป็นพวกผ่อนนั่นเองนะครับ ใครที่มีวงเงินสูงพอที่ผ่อน iPhone ได้ ก็สามารถใช้โค้ดนี้ลดได้เลยเหมือนกัน แล้วก็มีโค้ดจากร้านนะครับ ก็ลดไปเลย 1,500 บาท ส่วนใหญ่ก็ใช้ไปเยอะแล้วนะครับ ใช้จนเกือบหมดแล้วนะ ส่วนสต็อกเนี่ยต้องบอกว่า เกลี้ยงเกลี้ยงจริงๆนะครับ ผมไม่น่าจะกด ตัวนั่นให้ดูแล้วแหละ เพราะว่าสินค้ามันหมดแล้วนะครับ ทั้งรุ่นโปรเองรวมถึงรุ่นธรรมดาด้วยเท่าที่เช็คมานะครับ ทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับ ก็ต้องทำใจนะสำหรับใครที่จะซื้อผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มเนาะ ส่วน Lazada เนี่ยก็มีโค้ดส่วนลดค่อนข้างเยอะนะครับ จากทาง partner เองคูปองส่วนกลาง แล้วก็มีคูปองจากทางร้านด้วย ซึ่งเขาร่วมมือกับ 2 อันก็คือ Studio 7 กับ Uficon นะครับ ก็ต้องบอกว่าโค้ดส่วนลดเนี่ย 8,000 มันหมดมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ แล้วมันมีคนกดทันด้วยตามที่ฮือฮาบนโซเชียลนะครับ ส่วน 2,200 ก็หมดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ มาตอนเนี้ยก็เลยเหลือแค่คูปองร้านอย่าง Studio 7 แล้วก็ Uficon เองนะครับ ก็ลด 1,500 ถึง 1,100 เนาะ อย่างไรก็ดีเรื่องของสต็อกเองผมว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างStudio 7 เองเนี่ยก็ยังเหลือตัว 14 plus อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเหลือแทบจะ ทุกสีเลยมั้งนะ ก็ลองเข้ามาเลือกดูนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ รวมถึงพวกโปรบัตรเครดิตต่างๆ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มี iPhone 14 นะครับ ตัวนี้ก็เหลือเยอะนะครับ เท่าที่รู้มาเนี่ย ก็แสดงว่ายอดขายก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับสำหรับรุ่นเล็กนะครับ ก็เข้ามากดซื้อกันได้นะครับ ส่วนโปรนะครับ นี่น่าสนใจนะครับ เหลือ1เทราไบต์ครับ <laughs> น่าจะแพงเกินไปนะครับโอ้ยเหลืออย่างละสีเนาะ สี Deep ป่ะ แล้วก็ กับสี Black นะครับ เหลืออย่างละเครื่องนะครับ ที่เหลือหมดแล้วแหละ โอเค หมดแล้วนะครับ นี่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ ส่วนของ Uficon เองนะครับ ก็รุ่นโปรนะครับ หมดทุกสี ที่เหลือไม่ต้องพูดถึงนะครับ หมดเกลี้ยง ส่วน Pro Max ไม่น่าจะเหลือแล้วเหมือนกันเนาะเพราะเห็นว่ามีน้อยนะครับโอเคอันนี้ไม่แปลกใจ ส่วน 14 ธรรมดาเหลืออยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ ส่วนใหญ่จะหมดนะครับเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ของ Uficon เนาะ แล้วก็รุ่น Plus นะครับ อันนี้แปลกหมดแสดงว่ามีน้อยจริงๆนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับกับ Lazada ก็ยังเหลือสต็อกของรุ่นเล็กซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับ ส่วนของ JD Central นะครับก็เป็นของ JD ขายเองนะครับก็จะมีเรื่องของคูปองนะครับที่เขาแจกสำหรับคนที่ ช้อปปิ้งใน tier ต่างๆนะครับตั้งแต่ tier แรกเนาะจอยก็แจกให้ 1,500 นะครับจนถึงแพลตินัมเนี่ยรุ่นใหญ่ก็แจกให้ถึง 4,000 นะครับซึ่งจะได้ tier ไงก็ต้องช็อปให้เขาเยอะๆนะครับแล้วก็มีส่วนลด on top จากบัตรเครดิตนะครับแน่นอนว่ามันมีของ Central Card แน่นอนเพราะก็ยังร่วมกันอยู่นะครับแล้วก็มีเครดิตเงินคืนต่างๆมีส่วนลด 30% สำหรับ Apple Accessory นะครับก็คือเหมือนจะให้โค้ดมาซื้อหรือเป็น combo นะครับก็คือกด iPhone เครื่องนึงกดอุปกรณ์เสริมเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ ตัว point คืนด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะก็จะเห็นว่านะครับตัวสต็อกเนี่ยเขาชัดเจนเลยว่าเหลืออะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นคือ 14 เนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับมี 14 256 512 เนาะ Plus 128 Plus 256 นะครับส่วนใหญ่จะยังเหลืออยู่ที่เหลือหมดแล้วนะครับ นี่ มันก็ชัดเจนดีนะครับคือไม่ต้องไปกดหาเลยมันหมดแล้วนะครับส่วนซีรีส์ Watch เนี่ยก็ยังไม่ขายเนาะสำหรับซีรีส์8นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรของ 3 แพลตฟอร์มเนาะ JD Lazada แล้วก็ Shopee นะครับที่ทำโปรค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะครับแต่สต็อกก็ต้องยอมรับว่ารุ่นเล็กเหลือพอเหลืออยู่แต่รุ่นใหญ่รุ่นโปรเนี่ยหมด หมดจริงๆครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ โอเคต่อมาก็เป็นของ Power Buy นะครับตอนนี้ ของน่าจะหมดแล้วนะครับคือเว็บมันด้วยนะครับคือกดแล้วเนี่ยมันเช็คไม่ได้ครับว่าของมันหมดแล้วหรือมันไม่หมดนะครับมัน redirect ไปหน้านี้ครับ ผมขอประจานเลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับสำหรับ Power Buy นะครับแต่หน้าสาขาเนาะเขายังสามารถจองได้นะครับซึ่งก็ ลองไปเช็คหน้าสาขานะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นโปรของบัตร Central เองแล้วก็มี partner เนาะที่มีทั้ง 0% มี cashback นะครับแล้วก็ส่วนลดหน้างานเลยเนาะแล้วก็มีร่วมกับ Dolphin Wallet ด้วยนะครับก็มีพวกแลกแต้มอะไรเงี้ยคือถ้าใครใช้บัตรเครดิตเยอะๆเนี่ยแล้วมีแต้มเยอะๆเนี่ยซื้อกับ Power Buy ค่อนข้างคุ้มนะ แต่ต้องไปเช็คสต็อกหน้าสาขาอีกทีนะครับมันมีredeem ด้วยนะครับส่วนลดเก่าแลกใหม่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอ้มีแถมอ๋อเป็นแถม voucher สำหรับซื้อ Everything Jingle Bell ใน Power Buy นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ Pro Power Buy ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโปรหน้าสาขานะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไป หน้าสาขาได้ ส่วนออนไลน์เนี่ยมันเช็คไม่ได้ครับ อย่างที่บอกคือมัน <laughs> เซ็งเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ก็เป็นของ Power Buy ครับ ครับ อันนี้เป็นของ The Mall เนาะ M Online นะครับ หรือ Power Mall เดิมนั่นเองนะ หลายคนไม่รู้ว่า The Mall ก็ขาย iPhone จากเขาด้วยนะครับ ขายมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางที่ยังพอหาซื้อของได้เนาะ อันนี้ก็มีให้เปิดจองผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนกันนะครับ ก็มีระบุชัดเจนเลยว่า 1 บัญชีได้ 2 สิทธิ์นะครับ ยกเลิกคำสั่งซื้อไม่ได้นะครับ ยกเว้นที่มันมีระบบ Error เขาจะคืนให้นะครับ ส่งได้ตั้งแต่วันที่ 16 กันยา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ หรือไปรับหน้าสาขาได้ ผมว่าเขาน่าจะมีสต็อกที่หน้าสาขาด้วยนะครับ ก็ลองไปลุ้นกันอีกทีเนาะ อันนี้ก็มาดูสต็อกกันครับว่ามันเหลืออะไรบ้าง ซึ่ง รุ่น Pro Max ก็ไม่ต้องเดานะครับ เกลี้ยงนะครับ ส่วน 14 Pro นะครับ เหลือ1เทราไบต์สี ดำนะครับ ยังเหลือให้กดอยู่นะครับ ที่เหลือหมดแล้วนะ แล้วก็รุ่นเล็กนะครับ รุ่น 14 plus เหลือ 512 ครับ เหลือ 128 สีแดง สีฟ้า สี Midnight สีม่วงนะครับ สี Starlight ก็มีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ 14 plus จะยังเหลืออยู่นะครับ ยกเว้นบางสีที่หมดนะครับ ส่วน 14 รุ่นเล็กนะครับ มี 256 เนาะ มี 512 นะครับ 512 นี่เหลือเยอะเลยนะครับ ส่วน 128 เนี่ยเหลือสีฟ้านะครับ สี blue สี Midnight สีม่วงนะครับ สี Starlight ก็เหลืออยู่พอสมควรเลยครับสำหรับช่องทางของ The Mall เนาะ แต่โปรของเขาเนี่ยจะไม่ได้หวือหวาเลยมาก คือใช้ บัตรของ SCBM เป็นหลักนะครับ คือไอ้บัตร M Card ของเขาแล้วนะครับ ก็เอามาผ่อนเรือผ่อนอะไรได้นะครับ ก็จะมีโปรร่วมนิดหน่อยกับผ่อน 0% เนาะ อันนี้เป็นของ Copper Wire นะครับ คือเขาทำหน้าเว็บแยกออกมาเลยว่าสำหรับ จอง iPhone 14 Series นะครับ ก็มีบอกราคาต่างๆชัดเจนนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเนาะ ก็คือถ้าเลือกจัดส่งสินค้าที่บ้านเขาจะมี voucher ให้ตั้งแต่ 300 จนถึง 3,000 บาท อันนี้เอามาซื้ออุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์ต่างๆบน istudio.store ได้ก็เป็นเว็บออนไลน์ของเขาเนาะ แล้วก็มีนะครับเซตอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับจาก ราคาเต็มเนาะ อันนี้เขาก็มีลดให้หน่อย จะซื้อหูฟังซื้อ wall charge ต่างๆ ต้องบอกว่าในกล่องไม่ได้แถม wall charge นะครับ แถมแค่สายกับคู่มือเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี โปรบัตรเครดิตนะครับ ผ่อน 0% สูงสุด 36 เดือนนะครับ มี cashback มีอะไรต่างๆนะครับ ก็มีหลายบัตรนะครับให้เลือก แล้วก็มีผ่อนชำระออนไลน์อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการจองเขาเนี่ยมันจะแปลกหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเรากดลิงก์เข้าไปนะครับ มันจะมีหน้ากรอกฟอร์มให้ คือ เหมือนลงอะไรอ่ะ เหมือนลง waitlist อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมาว่าสต็อกคุณยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ถ้ามันมีคุณก็จ่ายตังค์ได้นะครับ และเขาบังคับจ่ายเต็มจำนวนด้วยนะครับ ครับ อันนี้เป็นของ Studio 7 นะครับ ไม่เกี่ยวกับ Shopee Lazada ทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นเว็บตรงของเขาเลยนะครับ โปรอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ คือเขาให้ voucher 1,000 บาทนะครับ ส่วนลดแล้วก็ให้ voucher อีก 500 บาท ตัวนี้เนี่ยเอาไปซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆ บนเว็บ Studio 7 ได้เนาะ ส่วนบัตรเครดิตเนี่ยก็มีโปรเหมือนกันนะครับ 0% สูงสุด 24 เดือน มีรับเงินคืนนั่นคือ cashback นั่นเองนะครับ แล้วแต่บัตรเครดิต ส่วน 100 ท่านแรกที่ชำระเต็มจำนวนนะครับ ก็ได้เครื่องเลยนะครับ ก่อนเที่ยง 16 นะครับ น่าจะเป็นการส่งแบบ same day นะครับ เฉพาะพื้นที่กรุงเทพนนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โปรไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก มาดูสต็อกดีกว่าว่าเขาเหลืออะไรบ้างนะครับ อย่าง iPhone 14 เองเนี่ยก็เหลือแทบจะ ทุกความจุเลยนะครับสำหรับ128 256 แล้วก็512 เนาะ ส่วนรุ่นพัดเนี่ย ก็จะเหลือ แทบทุกความจุเหมือนกันนะครับ อันนี้สต็อกเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนรุ่น Pro นะครับ เราคลิกไปอันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังเหลืออยู่นะครับ หรือคนไม่รู้ว่ามันมีอยู่เนี่ย อย่างสี silver เนี่ยเหลือเฉพาะ 256 นะครับ สี Space Black เหลือหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นสต็อกที่เอาไว้ส่งวันที่ 16 หรือเป็นวันที่ 1 เนาะหรือเขาเก็บมาขายบนนี้ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ต้องมัดจำเครื่องถ้าคุณอยากได้อันนี้ มันไม่ได้บอกนะครับว่า อะไรยังไงเนาะแต่มันระบุชัดเจนเลยว่าเริ่มจัดส่งวันที่ 16 กันยายน และ 7 ตุลาสำหรับ iPhone 14 Plus ดังนั้นผมว่าสต็อกบนเครื่องบนนี้น่าจะมีครับ ยกเว้นรุ่น Pro Max เนาะที่อย่างที่บอกคือทุกช่องทางมันหมดอยู่แล้วนะ โอเค ผมมาปิดท้ายกับเว็บ JMart นะครับ JMart ก็เป็นอีกหนึ่ง Authorized Seller เนาะแต่เขาจะเน้นขายกับ Operator กับ AIS เป็นหลักนะ แต่เครื่องขายเนี่ยเขาก็มีเครื่องเปล่าด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มาเริ่มกับ iPhone 14 128 นะ ก็จะหมดอยู่สีเดียวก็คือสีแดงนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ส่วน 256 นะครับ มีเกือบทุกสียกเว้นสีแดงกับสีStarlight เหมือนจะไม่มีนะครับ แล้วก็รุ่น Pro นะครับ ยังเหลือสีม่วงกับสีดำยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็เข้ามากดกันได้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็มี Pro 256 หมดนะครับ Pro Max ก็หมดนะครับ ส่วนหน้าสาขาเนี่ยต้องไปลุ้นเอาว่ามีเครื่องเปล่าขายไหม แต่ผมพนันเลยว่าเขาให้ผูกโปร AIS แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันได้ค่าคอมนั่นเองอย่างที่บอกไป ครับเรามา wrap up ในเรื่องของ iPhone 14 Series กันนะครับ ว่าช่องทางไหนมีการขายอะไรยังไงนะครับ อันนี้ยังไม่นับ Operator เนาะเพราะ Operator เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องไปติดโปรเป็นหลักนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นใช้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเครื่องเปล่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับ 1. Official Store ของ Apple เองนะครับ ก็จะเห็นว่า iPhone 14 iPhone 14 Plus เนี่ยสต็อกเนี่ยล้นเหลือมากๆนะครับ ในวันจริงวันที่ 16 กันยายนเนี่ยสามารถ walk in เข้าไปซื้อได้ด้วยซ้ำนะครับ เช่นเดียวกับช่องทางอื่นเนาะ Authorized Dealer ก็ยังเหลือของขายอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆ ก็ลองไปเลือกเอาว่าถูกใจเจ้าไหนนะครับ เพราะว่าส่งมอบวันเดียวกันนั่นเอง ส่วน Pro กับ Pro Max เนี่ยต้องทำใจว่าของขาดตลาดจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมี demand เยอะด้วยแต่เครื่องมาน้อยนะครับ เช่นเดียวกับตอน iPhone 13 เลยที่มีการขาดตลาดไปอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องลองเช็คสต็อกผ่านหน้าร้านอะไรต่างๆนะครับ ยกเว้นบางที่ที่เขาอาจจะมีของขายแต่ จากให้ เปิดแพ็กเกจอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าเซลล์เองเนี่ยเขาก็ได้ค่าคอมด้วยนะครับ จากการเปิดเบอร์ใหม่เนาะแล้วก็ได้ขายเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันเป็นวิธีการขายของเขาอันนี้จะว่าก็ไม่ได้นะครับ ส่วน โอเปอเรเตอร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า Pro กับ Pro Max ก็เป็นซีรีส์ที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นธรรมดาเนี่ยก็ลองดูกันได้ว่าคุณใช้ Pro คุ้มไหมอะไรยังไงนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีพวก Pro Retention มีอะไรต่างๆ ที่มีส่วนลดค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องติด Pro ก็ได้นะครับ ซื้อเครื่องเปล่าใช้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนถามว่าจำเป็นต้องซื้อไหมนะครับ เท่าที่ลองคุยกับหลายๆคนมาเนาะ บางคนเขาก็ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ อย่างพวกที่ใช้ iPhone 12 เอง iPhone 13 เองเนี่ย ผมว่าถ้าเครื่องเดิมยังใช้ได้อยู่นะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะมันแรงอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆที่อัปเกรดมาค่อนข้างใหม่ละ แต่บางคนที่เขาเปลี่ยนทุกรุ่น เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจกับเงินในกระเป๋าเนาะ ส่วนคนที่ใช้ iPhone 11 หรือเก่ากว่านั้นเนี่ย ถ้ามีงบนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยน เพราะว่าเรื่องของความเก่าของฮาร์ดแวร์ด้วยคือรุ่นเก่ามันก็มีการเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงการใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นของแอปพลิเคชันใหม่ๆเนาะ รวมถึง performance อะไรต่างๆที่ มันก็ลด drop ไปตามกาลเวลานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเปลี่ยนมือถือทุก 3 ปีนะครับ maximum เลยนะ 3 ปีเนี่ยผมว่าควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครเปลี่ยนทุกปีได้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ iPhone 14 Series ในช่องทางการขายต่างๆ ณ วันแรกนะครับ ส่วนวันจริงค่อยมาว่าอีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ